อันนั้นก็เวทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีกเวทีหนึ่งอันนี้เป็นเวที Miss Thailand World นะคะเพิ่งจะคว้าตำแหน่งมาหมาดๆผู้เข้ามาที่อสมทค่ะ มาขอบคุณทีมข่าวบันเทิงสำนักข่าวไทยที่ให้การสนับสนุน
หลังคว้ามงกุฎมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2009 มาครองได้สำเร็จสาววิวพงษ์ชนก ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาเทควันโดทีมชาติก็เผยว่า ชีวิตหลังคว้าตำแหน่งของเธอเปลี่ยนไปไม่น้อยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ คือว่าคนรู้จักวิวเพิ่มมากขึ้น จากการเป็นนักกีฬาก็จะรู้จักแค่แวดวงในทางกีฬาใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้คนรู้จักวิวเยอะมาก ถามว่าปลื้มไหมก็ปลื้มค่ะ แต่ว่าเวลาเป็นส่วนตัวก็จะน้อยลงนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ขอบคุณสื่อต่างๆ ก็เหนื่อยนิดนึงค่ะ
และก่อนที่จะบินไปเก็บตัวเพื่อประกวด Miss World ที่ประเทศอังกฤษในต้นเดือนหน้า ช่วงนี้สาววิวก็กำลังขมักเขม้นกับการฝึกภาษา แล้วก็เรียนบุคลิกภาพเพิ่มเติม แถมยังเตรียมนำความได้เปรียบทางการเล่นเทควันโด มาปรับใช้ในการโชว์ความสามารถบนเวทีเพื่อพิชิตใจคณะกรรมการด้วยค่ะ